สำหรับ ห้า ราศีที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะครับต้องบอกนะชีวิตที่ผ่านมาเจ็บมาเยอะครับแต่บุญเก่าหนุนนำแล้วก็มีโอกาสที่จะสบายบั้นปลายนะครับราศีแรกเลยได้แก่ราศีเมษนะครับราศีเมษนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่มีมานะอดทนแข็งแข็งนะครับเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดีมากๆเลยนะครับเรื่องราวในอดีตครับราศีเมษเนี่ยต้องต่อสู้แต่เพียงลำพังคนเดียวด้วยความเหนื่อยยากลำบากนะครับแต่ว่าปัจจุบันครับอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจทุกข์ใจนอนไม่หลับแต่ต้องบอกกันนะครับว่าดวงชะตาคุณนั้นกำลังจะพ้นเคราะห์พ้นโศกแล้วครับคุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองเนื่องจากมีการเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ในบั้นปลายชีวิตคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นอยู่ที่เพียบพร้อมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของความรักของราศีเมษครับใครที่จากคุณไปแล้วนะครับจะกลับมารวมถึงมีโอกาสได้เจอรักเก่าในช่วงนี้ด้วยนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับให้คุณลืมอดีตให้ได้และเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่อย่างแน่นอนเลยนะฮะสภาวะจิตใจของคุณไม่ย่อท้อครับถึงแม้จะว่าความยากลำบากหรืออุปสรรคข้างหน้าก็ตามนะครับในเรื่องของการงานนะครับถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อการซื้อขายการเป็นพ่อค้าคนกลางจะเหมาะมากเลยนะครับดวงชะตาคนราศีเมษเป็นคนขยันครับเพราะฉะนั้นขยันแบบนี้จะไม่มีวันตกอับตกต่ำอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับสำหรับราศีพฤษภก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะครับแม้ชีวิตที่ผ่านมาจะเจ็บมาเยอะครับแต่จะมีโอกาสร่ำรวยในบั้นปลายแน่นอนนะครับราศีพฤษภเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดจะเอาเปรียบใครเป็นคนที่เรียกว่าให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับคุณเองเป็นคนที่รักแรกมักไม่ค่อยสมหวังนะครับเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเป็นคนที่มักจะโดนเอาเปรียบถูกเบียดเบียนโดนโกงทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองมามากมายนะฮะแล้วก็เวลามีโชคดีเข้ามาเนี่ยมันก็อยู่ไม่ค่อยยั่งยืนนะครับเพราะความอารมณ์ร้อนครับคนราศีพฤษภจึงเสียโอกาสดีๆพลาดโอกาสดีๆบ่อยครั้งนะครับแต่ต้องบอกครับในช่วงนี้ดวงชะตาคุณจะเริ่มดีและต่อให้ลำบากแค่ไหนบั้นปลายคุณจะเจริญก้าวหน้าและร่ำรวยสบายตอนแก่อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะต่อมาเลยคือราศีสิงห์นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าที่ผ่านมาคนราศีสิงห์เป็นคนเชื่อคนง่ายเป็นคนขี้สงสารนะครับทำให้ที่ผ่านมาคุณต้องเศร้าโศกเสียใจพลาดท่าเสียทีคนได้ง่ายๆเลยนะครับและคนราศีสิงห์มักจะต้องเดือดร้อนเพราะผู้อื่นโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องรับภาระเรื่องการเงินให้กับคนอื่นอยู่เสมอนะครับและคนราศีสิงห์มักจะมีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักครับมักเจอแต่คนไม่จริงใจเจอคนที่รักซ้ำซ้อนหรือว่ารักแบบต้องปิดปิดบังบังซ่อนเร้นคนราศีสิงห์นั้นมีข้อเสียคือเรื่องของความใจร้อนและคำพูดครับเป็นคนพูดตรงโผงผางใจร้อนเพราะฉะนั้นครับความเสียหายเนี่ยจะมาจากการกระทำตัวเองเสมอเลยนะครับเนื่องจากอารมณ์บุ่มบามตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามยิ่งแก่ยิ่งรวยครับนี่คือสถานการณ์ตอนนี้แต่บั้นปลายชีวิตคุณจะร่ำรวยและคุณจะสบายอย่างแน่นอนเลยนะครับต่อมาเลยครับราศีที่สี่คือราศีธนูนะครับจากดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องเครียดแล้วก็ต้องน้อยอกน้อยใจคนรอบข้างอยู่บ่อยครั้งนะครับเพราะคุณมักจะโดนนินทาว่าร้ายอยู่เสมอเลยนะฮะมักจะเจอคนไม่ค่อยจริงใจ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะครับที่สำคัญครับคือเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับทำดีกับใครเนี่ยมักได้ร้ายกลับมานะครับหรือทำดีกับใครเหมือนไฟตกน้ำนะครับคุณเองมักจะเจอคนที่เวลาคบหาเป็นเพื่อนแล้วนะครับก็จะมักหวังผลประโยชน์หาความจริงใจได้น้อยมากเลยนะครับคุณมักจะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของธุรกิจการงานหรือเสียเปรียบด้านการค้าอยู่บ่อยๆนะครับเริ่มแรกเหมือนจะดีครับแต่ทำต่อไปมันมักจะเจอเรื่องเสียหายอยู่บ่อยครั้งแต่ต้องบอกนะครับว่านี่คือสิ่งที่คุณผ่านมาแล้วครับต่อไปนี้คุณจะสบายและร่ำรวยแล้วในบั้นปลายชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้ามากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรนี่คือราศีที่ห้าที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะครับชีวิตที่ผ่านมาคุณนะฮะมักจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าอยู่เป็นประจำเลยนะครับเวลาคุณทำอะไรมักจะต้องเผชิญอุปสรรคปัญหาให้คอยแก้ไขอยู่เสมอเลยนะครับคุณเองนั้นเคยคิดอยู่ตลอดว่าเอ๊ะทำดีทำไมเหมือนไม่ได้ดีเลยนะอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของกรรมเก่าครับที่ทำให้คุณเนี่ยต้องชดใช้กรรมมาก่อนแต่ตอนนี้นะฮะกรรมของคุณเริ่มจะหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นครับนับตั้งแต่วันนี้ไปราศีมังกรนะครับจะเริ่มดีและยิ่งแก่ยิ่งรวยบุญเก่าหนุนนำชีวิตบั้นปลายสบายอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้าราศียิ่งแก่ยิ่งรวยนะครับบุญเก่าจะหนุนนำชีวิตจะประสบความสำเร็จสบายในบั้นปลายครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะจะกราบขอบพระคุณมากๆครับอยากดูดวงกิจ confirm ครับโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ